เต็มใจอ่ะเออก็กันอ๋อนั่นคือแหลงเรื่องเปือน
นั่นแหละแหลงเรื่องเปือน บางคนพอแหลงเรื่องเปือนจบตะลอ
ทะเลาะกับใครอยู่ครับ
ไม่ใช่ตะลอคือตาลอนะ
ไอ้ทะเลาะเป็นไง
คืออยากได้ของเพื่อนนะ ของเองขี้เนียนนะ ยกตัวอย่างเอาคิดควายเองยังไม่ยอมคิดปริ้นไว้ที่พก นั่นที่เอวเดินไปเดินมาพอที่จะเล้นแม่เล้นจูแล้วจะด่าแม่เพื่อนเตือนนั้น
อย่าแปดแหมกูแล้ว ตั้งแต่เรื่องของคุณคุยให้นายหมดแหล่ปลิด โอ้นั่นคือแหลงเรื่องเปือนแล้วก็ทาเลาะ
นั่นนะน้อง
เออแล้วน้องนี่ชื่ออะไรโอ้ขอโทษด้วยครับผมไม่ได้แนะนำตัวเองผมนี่ชื่อเทพนุรัตน์ครับโอ้ชื่อเทพนุรัตน์ครับอ่าน้องเป็นเกษตรอำเภอหรือเกษตรตำบลมาช่วยเหลือพวกเราใช่ไหมน้องโอ้ไม่ครับพี่ผมขอโทษด้วย ผมไม่ได้บอกความจริงแล้วน้องเป็นใครตอนนี้ผมตกงานครับพี่เดินทางหางานทำอยู่ฮะ โอ้น้องตกงานครับพี่
ว่าเพื่อคุณเกษตรอำเภอ คุณเกษตรตำบล แม่มเจอเราเราพี่ได้มันกระเบกจะอยู่หลังตืบ แลกเองแต่มิสเทง
อ๋อนี่น้องตกงานคนนั้นเด็กครับพี่ อยากจะหางานทำ พี่ทั้งสองคนพอที่จะมีงานให้ผมทำบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำไรน้องยกตัวอย่างว่าปีก็ ตกงานตัวต้นจะตุ้น
ไปหนูไม่น้องตะมัน
ทำกับใคร
ไปเป็นเด็กให้ผู้ใหญ่เกียรติเนี่ยไปทำเวทีอะไรเนี่ย
หัน
โอ้ลุยเสม็ดตะแปะเวทเวทการกี่ตำมือ จะทำอะไรก็ทำไปเลย
ค่าแรงดีไหม
ออกปาก
มึงแรงผู้ใหญ่ไก่โกรธ
โกรธปลื้อผู้ใหญ่จะเชิญอยู่
หัน
เออเดี๋ยวจะเจอเล่ามาแล้วแน่
ไอ้หนุ่ยแล้ว เออเอาอย่างนี้ไหมพี่เอาพลื้นน้องในเมื่อพี่ทั้งสองตกงานผมก็ตกงานเราไปสืบหางานทำกันดีกว่า หางานทำครับ เราเดินทางเข้าไปในทั่วเมืองใช่พี่ได้งานมาเราแบ่งงานกันทำได้ค่าแรงมาเราแบ่งกันคนละครึ่งเราไปเหมือนพี่เหมือนน้องอะพี่อ่าได้ตกลงน้องกันนั่นไอ้เนื้อกูแหละเด็กนี่กว่าป้ามองเองมันดีเออกูแหละกล้าว่าคุยไม้คุยมือมันเล่มจัดเจนต้องมีความรู้เออกูไปน้องเบานี้ ไปกับผมไหมพี่อ่าตกลงกับพี่พร้อมจะเดินทางไปกับน้องเอาจับมือหน่อยพี่ อ่าเดินทางอ่าน้องไปบ้านพี่ก่อนทำไมพี่เท่งไปกินข้าวกินปลาสักมือ แต่ผมทานมาแล้วนะพี่อ่าเรื่องตัดเลยไปกินก่อนออกนี่ดีกว่าพี่เท่ง ออกเลื่อนให้พี่ทั้งสองคนกลับไปบ้านนะเพื่อลาลูกลาเมีย อีกสองชั่วโมงเรามาเจอกันที่ตรงนี้อ๋อลบไปบ้านอีกสองชั่วโมงปกไปตรงนี้ครับอ่าตกลงน้องครับผมจะรอพี่นะฮะ อ่าไปเลย เลยไปบ้านกูก่อน
ไปจำได้
ฮะ หากินข้าวสักเบอร์
บรรจุนี่
เออ
กูไม่ใจอยากไปถึง ซอยเต้นไปบ้านมึงกูเต้นไปบ้านลุงเบิ้ลดีวะ ซอยเออบ้านลุงกูเป็นเพื่อก็ไม่ฮอตถึง แต่ไปบ้านมึงกูไม่อยากไป
ซอย
เมื่อพอไปถึงเมื่อทุเราไปที่ไต่ห้อง เอออยากแม่มจัดกันตีๆกว่าป้ากว่าหมอจุด
ไม่หนูไม่รบพุทธเขาวันนี้กูไปอ่านตั้มมันมารบไหม
กูไม่ขายอยากไป
ไปไปไป กูกูกูต้มไก่จนโดนตัวเดียวไป
จะกล่าวถึงแก้วต้องโตตั้งทำนายนี่เราไม่อยู่ป่านี่แก้ว เออแก้ว แก้ว
โอ้
แม่มเรียกอีตาย
เพื่อจะหาของใกล้แก้วนาแต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกิดมาต้องอดทนไอ้โตหน้าเรามันจนหนัก เออโตโอ้ ความงัดตะขัดก็มีนัก นึกแล้วทุดจะบัดซี่นี่แก้ว แก้ว แก้ว เออแก้วโอ้
แม่มกับปรางเรียกปราง
ความงัดตะกัดก็มีนักนินคุณนึกแล้วทุดจะบัดซี่ ก้าวผ่าห้าข้องใกล้แต่สิ่งนั้นมันไม่มี เกณฑ์เต็มตีหนังปรึกษา ว่าจะทำกันอย่างไร เกิดมาจนถูกเลือทนนับพลตำรวจว้า เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด พลตำรวจบุญน้อยดอยกะลือ
แม่มกลนไรคุณคุณ คุณคุณเออกูก็เจ้าคุณคุณ
คุมใจนักลงหลักลูกสาวนายพัน เธอเดินผ่านผมทุกวัน เก็บไปควันแล้วก็ง่าย ของเราไหนมึงโลภหรือว่ากลอนกูลงปานนั้น มือเปร่งใจต้อง แต่พี่จริงไงพี่นี่ป่าเพลงมาลอกกูแล้ว
เพลงเราก็ต้องกันแล้วเพลง
แล้วจบจริงไงตู้กว่าป้าเรื่องกับกลอนนี้
ไอ้ตู้เออ
กับไม่เป็นละมึงกับตำไรตู้กับไม่เป็นละกับสอยน้องเดน
เราเด่นซื้อกูใจบวชที่
พี่อยู่ปะนั้น มึงกับกระไรตู้มึงกับไม่ดีนะนู่นอาจารย์ตะวีปนตีอาจารย์เรามาจากพัทลุงนะมานั่งกับ ปาฏิมานมาอัตตีนี้คืนนี้นะ